ถ้าลมในห้องเนี่ยยี่สิบเจ็ด อันนี้เขียนเพิ่มเอาเนาะในหนังสือหน้าเจ็ดสิบสอง ถ้าลมดูดในห้องเปิดแอร์ใหม่ๆลมยี่สิบเจ็ด แล้วไปวัดหน้าหน้าคอยที่มันเป่าออกมาเนี่ยสององศา หน้าคอยเย็นมากๆเลยแต่ห้องอ่ะไม่เย็น
โอ้แสดงว่า
ห้องยี่สิบเจ็ด อันเนี้ยแสดงว่าคอยเย็นเนี่ยดูดรับความร้อนได้ดีไหมครับ return ยี่สิบเจ็ด supply สององศาลมข้างหน้านี่เย็นฉ่ำเลยแต่ห้องไม่เย็นเกิดอะไรขึ้นครับ
ตัน
ตันสกปรกใช่ไหม
คอยเย็นตัน สกปรกลมดูดไม่ออก
อ่าพัดลมหมุนช้าบ้าง นั่นเองนะครับอันเนี้ยลบกันแล้วเนี่ยต่างกันมากกว่าสิบแปดแสดงว่าอัตราการไหล ไหลของอากาศไม่ดีแล้วแผ่นกรองสกปรกแล้วหรือไม่ก็ evap สกปรกตันแล้ว นะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างตัวเลขมาให้ดู
อ๋อสิบถึงสิบห้าองศานี่ดีสุด
ใช่อยู่ในช่วงประมาณนี้
ห้ามเกินนะเกินตัน
ถ้าเกินเนี่ยก็จะเป็นสิบแปดนี่ไง
ตัน ตันหรือว่าพัดลมไม่
อ่าถ้าต่ำกว่าเป็นไง
ทำงานไม่เต็มที่ อืม ตันเลย
เข้ามาปุ๊บต่ำกว่าสิบลงไป
ตัน ตันครับ
นะ
ตันกับพัดลม
อันนี้เราบอกว่าถ้ามันต่างกันมากกว่าสิบแปดก็คือเลยสิบห้าไปแล้วเราเราถือว่าน้ำยา คอยเย็นเนี่ยสกปรกถูกไหมแต่ถ้าตรงข้ามกันล่ะถ้าซุปถ้าลบกันแล้วเนี่ยต่ำไปกว่า
ใช่
สิบ ลบกันแล้วได้เก้าอย่างเงี้ย
น้ำยาขาด
น้ำยาขาดน้ำยาน้อยถูกต้อง นะครับเพราะฉีดเข้าลมเป่าปุ๊บ ด้านออกเนี่ย แป๊บเดียวมันระเหยละสมมุติ
อ๋อมันเย็นเร็วเลยว่าว่าไงเย็นเร็วเลย
เนาะน้ำยามันสู้ไม่ไหว น้ำยามันสู้ไม่ไหวลมหน้าคอยมันก็เลยไม่เย็น อ่าเข้ามาสมมุติเข้ามายี่สิบเจ็ดเป่าออกยี่สิบห้า แสดงว่าโหลดความร้อนเนี่ยกับน้ำยามันไม่ match กันละน้ำยามันน้อยเกินไป มันก็เลยทำให้ลมหน้าคอยเนี่ยไม่เย็นได้ เข้ามายี่สิบห้ามันลดลงมาได้แค่สองอย่างเงี้ย
แค่สองเองมันน้อยเกิน
อ่าเข้าเออโทษทีเข้ามายี่สิบเก้าเออเข้ามายี่สิบเจ็ดออกยี่สิบห้าลบกันได้แค่สองก็คือเนี่ยจะต่ำกว่าสิบ
ยี่สิบเจ็ด
เห็นไหมห้องก็ไม่เย็น หมายความว่าน้ำยาเนี่ยฉีดเข้ามาไม่พอละ น้ำยาขาดนั่นเองนะครับถ้าต่ำไปกว่านี้แต่ถ้ามากไปกว่านี้ อันนี้น้ำยาเยอะเกินแล้วจะเยอะเกินหรือตันก็ได้ นะครับ อันนี้ ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบ เห็นไหมถ้าหน้าคอยเป่าออกยี่สิบองศา return ยี่สิบเจ็ดลบกันได้ แสดงว่าน้ำยาเนี่ยสู้โหลดความร้อนไม่ไหวแล้ว
อืม
นะครับถ้าดูในแง่ของการ control ก็คือจะเรียก expand ให้เปิดน้ำยาเพิ่ม อ่าถ้าน้ำยาเป็นแบบนี้นะถ้าลบกันเป็นแบบนี้นะ ก็จะสั่งให้น้ำยาฉีดน้ำยาเพิ่มแต่ถ้า
เออ
กลไกถ้าทำงานไปแบบนี้เรื่อยๆฉีดเพิ่มยังไงครับมันก็ไม่ได้ช่วยให้มันเย็นลงเพราะว่าน้ำยาในระบบมันน้อย นะครับ โอเคก็จะเป็นเคสนี้นะก็จดตัวเลขเอา superheat เขาเลยบอกว่ามันต้องอยู่ที่ห้าบวกลบสาม ฉีดเข้ามาปุ๊บเนี่ยบริเวณนี้กลางคอยก็คือเราไม่รู้ว่ามันเริ่มระเหยที่ขด U-bend ขดไหน ผมก็เลยให้ใช้เทคนิคการอ่านที่ pressure เอา อ่าน pressure low pressure ได้เท่าไหร่ มันรู้อุณหภูมิอยู่แล้วเพราะว่าทั้งท่อเนี่ย pressure เท่ากันทั้งหมดเลย น้ำยามันถึงกัน pressure เดียวกัน นะครับ ส่วนตัวนี้จะให้วัดผิวเอาเพราะว่าแอร์มันไม่มีเซ็นเซอร์จับผิวท่อแก๊สขากลับนะครับ เราต้องไป manual วัดเอา นะครับ โอเคนี่ก็เป็น superheat เมื่อเช้าเนาะ ก็วิธีการถ้าจำไม่ได้ก็ไปดูใน YouTube
YouTube
โอเคตารางนี้ในตารางหน้านี้มันมันผิดอยู่ ตรงการลบนี่แหละ นะครับ แต่ค่าจดมาก็ประมาณนี้แหละ แต่ว่าวิธีการเอามาลบบางทีมันลบผิดได้ ผมก็เลยทำขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งที่แจกให้วันนี้นะครับ ก็คือฉบับแก้แล้ว นะครับ
ในหนังสือที่แก้แล้วใช่ไหมครับ
ในหนังสือมันตัวเนี้ยมันลบกันผิดอยู่ มันเอา
อ๋อ
อุณหภูมิที่เย็นกว่าไปลบ ซึ่งเวลาเราไปลบมันจะเพี้ยนนะครับ ให้เอาอันที่ผมพิมพ์ให้วันนี้เป็นหลักเนาะ
อ๋อให้เอาที่ใบที่เราจดเองใช่ไหม
ใช่ทำไมที่เราจดเองฟอร์มมันรูปแบบมันคล้ายกันแหละ แต่ว่าการลบตรงนี้อย่างเช่นเอา K มาลบ J อย่างเงี้ย K K เป็นลมที่ออกอ่านี้ H ลบ G อย่างเงี้ยมันผิดอยู่ช่องตรงช่องนี้แหละครับ ช่องตัวแปรเนี่ย แต่ถ้าเรารู้ว่าเอาไหนลบอันไหนก็ไม่ต้องซีเรียสก็ใช้ได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับ โอเค เคสนี้หน้านี้สไลด์เจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับในหนังสือเราไหมครับ
ตรงครับ
โอเค อันนี้ มันบอกว่าการระเหยไม่เพียงพอ ความหมายก็คือน้ำยาไม่เดือดระเหย น้ำยาระเหยไม่ได้ เกิดจากอะไรได้ น้ำยาระเหยไม่ได้ ฉีดเข้ามาแล้วไม่ระเหย
คอยตัน
ปริมาณแลกเปลี่ยนความร้อนที่ใช้คอยเย็น
คอยเย็นสกปรกนั่นเองนะครับ การแลกเปลี่ยนปริมาณการแลกเปลี่ยน เมื่อคอยเย็นสกปรก ปริมาณการแลกเปลี่ยนที่คอยเย็นดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดี
ก็ประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนความร้อนมันเลยลดลง นะครับ ซึ่งเป็นผลทำให้อุณหภูมิและกระบวนการระเหย แรงดันระเหยเนี่ย พอคอยเย็นสกปรกเมื่อกี้แรงดันลดหรือสูงขึ้น
ต่ำลง
ต่ำลงนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้น้ำยาต่ำ นะครับ พอน้ำยาต่ำซึ่งเป็นผลทำให้อุณหภูมิท่อดูด เวลาที่คอยเย็นสกปรกท่อดูดท่อแก๊ส เย็นลงหรือร้อนขึ้น
เย็น
เย็นลง
เย็นลงนะครับ อันนี้ที่ผมบอกว่ามันมีเหงื่อ
เย็นลงกระแสลดลง
อ่า อันนี้จากนั้น จากการลดลงของแรงดันด้านต่ำเป็นผลทำให้ อุณหภูมิแรงดันด้านสูง ตัวนี้เราไม่ได้วัดแรงดันด้านสูงนะครับ ผมก็เลยเฉลยเลยแล้วกัน ถ้าหัวคอมมันเย็นลง มันอาจร้อนไม่ได้ เพราะว่าของเหลวจะเข้าคอมแล้วเนี่ย หัวคอมมันไม่ร้อน pressure ฝั่งด้าน high ก็จะไม่ไม่ร้อนตาม
มันก็ไม่ร้อน ไม่ร้อนเหมือนกัน
ไม่สูงตาม มันก็เลยลดลงตามนะครับ ดังนั้นพอ pressure ด้าน high ไม่สูง คอมเพรสเซอร์มันก็ส่งน้ำยาไปได้ง่าย ถ้า pressure ฝั่งที่คอมมันอัดไปเนี่ย pressure ไม่สูงเนาะ คอมมันออกแรงนิดเดียวมันก็ส่งน้ำยาไปได้แล้ว กระแสมันก็เลยลด อ่าตัวนี้นะ เวลาที่คอยล์ร้อนเนี่ยมันมันระบายได้ดีแล้วก็ pressure มันไม่สูงเนี่ยนะครับ คอมมันก็เลยออกแรงนิดเดียว กระแสมันก็เลยกินน้อยนะครับ กระแสมันก็เลยลดลง
อ๋อแสดงว่าช่วงที่เราเอาหนังสือปิดข้างบน ที่คอยเย็นใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันทำให้อุณหภูมิ
หัวคอมมันลง pressure ด้าน high ก็ลง
ที่ไหลกลับมานี่น้อยพอน้อยด้านออกก็น้อย
อ่ามันเลยทำให้คอมออกแรงนิดเดียว
อ๋อ มันก็เลย
นะครับ มันก็เลยกินกระแสน้อย
กระแสก็น้อย
นะครับ แนวโน้ม
อะไรก็น้อย
แนวโน้มถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เวลาที่คอยล์เย็นสกปรกหัวคอมเป็นไง หัวคอมมันจะต่ำกว่าปกติ
ต่ำกว่าจนเป็นน้ำแข็งเลย
หัวคอมมันเย็นกว่าปกติ หัวคอมไม่เป็นน้ำแข็งแน่นอน
ไม่เป็นนะ
อาจจะปกติเราบอกว่ามัน run ที่หกสิบเจ็ดสิบแต่ครั้งนี้จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าสิบอ่าสี่สิบประมาณเนี้ยสามสิบสี่สิบประมาณเนี้ย ซึ่งเป็นผลจากไอ้คอยล์เย็นสกปรกนะครับ มันทำให้น้ำยาเหลวถูกดูดเข้าคอม แล้วทำให้อัดออกมาเนี่ยมันไม่ร้อน นะครับ พอมันเป็นลักษณะนี้นะครับ เฉพาะ Air Daikin เนาะ Air Daikin จะช่วยโดยการหรี่ expand ลงหรือปิด expand ก่อน ไม่ให้ยอมให้ฉีดน้ำยาเข้าไปเพิ่ม
อืม
เพราะว่าน้ำยาที่ขังอยู่มันไม่ระเหย ถ้ามันฉีดเข้าไปอีก มันก็ยิ่งไม่ระเหยใหญ่เลย งั้นช่วยโดยการสั่งปิด expand หรี่ลงแล้วก็จนถึงขั้นปิดเลย รอจนกว่าน้ำยาที่ค้างอยู่ในคอยล์เนี่ยระเหยได้ก่อน นะครับ โดยหรือจะดูจากเซ็นเซอร์น้ำแข็งที่อยู่ตรงเนี้ยร้อนขึ้นจากศูนย์ได้ก่อน ประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด องศาก่อน มันถึงจะเริ่ม สั่ง expand ให้เปิดใหม่ นะครับ เวลาที่ expand มันปิดเนาะน้ำยาก็จะดูดความร้อนมันก็จะกลายเป็นแก๊สได้ นะครับ แต่ถ้ามันฉีดเข้ามาเรื่อยๆ มันก็เป็นแก๊สไม่ได้สักที นะครับ ลักษณะการทำงานแบบนี้นะครับ สั่งปิด expand นะครับ การทำงานลักษณะนี้เราเรียกว่าการอัดเปียก นะ เพราะว่าขาดูดเข้าคอมเนี่ยมันต่ำแล้วเนี่ยมันจะดูดของเหลวเข้า เราเรียกว่าการอัดเปียกนะครับ ระบบ protection ของ Air Daikin นะครับ ก็จะใช้ ระบบ protection เป็น เอ ห้า alarm นะครับ หรือ Freeze Protection
อืม
เวลาที่เครื่อง เวลาที่เราไปเจอเนาะ alarm มันจะหยุดทำงาน กดหา error code มันจะขึ้น เอ ห้า แล้วเดี๋ยวหลังสไลด์นี้ผมจะบอกว่ากดหา error code ยังไง นะครับ โค้ดที่ฟ้องจะเป็น เอ ห้า บอกว่า ระบบป้องกันการเป็นน้ำแข็งทำงาน ก็คือมันต่ำไปกว่าศูนย์แล้วกลางคอยมันต่ำไปกว่าศูนย์ เครื่องจะลดรอบคอม แล้วก็ตัดการทำงานเลย ถ้ามันลดรอบแล้วยังเย็นเหมือนเดิมนะครับ
อืม
อ่า มันจะลดรอบคอมแล้วก็ตัด alarm เอ ห้า เวลาเราเจอหา error code เนาะ
อ๋อถ้าไม่ตัดนี่มันจะเป็นน้ำแข็งแน่เลย
อ่า ใช่ ไม่ตัดมันจะเป็นน้ำแข็งนะครับ หรือพ่นน้ำ นะครับ เครื่องก็เลยยอมตัดก่อน
อืม
นะครับ อ่า ก็สรุปในหนังสือของตัวเองประมาณนี้นะครับ
และไอ้ที่ที่คอมเป็นน้ำแข็งนี่เพราะอะไรหัวคอมเป็น
หัวคอมเป็นน้ำแข็ง
ที่จับมาเป็นหิมะเลยเป็น
หัวคอมเป็นน้ำแข็ง
ตัวคอมเลย
ตัวคอมเลยที่คุมเลยขาวเลยเหมือนกับหิมะ
คอมหรือเอ็กคิว
คอม
ทั้ง แอค คิว ไล่มาเลย
มันคอมมาเลยนะเรียกว่ามันน้ำยาขาดหรือมันอะไรกันแน่
นะ น้ำยาท่วม
มันคุ้ม
น้ำยาท่วม
น้ำยาท่วมแสดงว่าใส่เยอะเกินไป
น้ำยาเหลวท่วมคอม
แต่ว่าน้ำยามันเยอะไป
ท่วมเอ็กคิวก่อน
อ๋อท่วมไอคิวก่อน
น้ำยามันเยอะไป ใช่
อ๋อ นึกว่ามันตันแล้วมันเอาไม่ออกมัน ฉีดไม่ออก
ตันที่คอยเย็นและทำให้ของเหลวจะเข้าคอมเยอะ มันก็จะไปกองอยู่คอยเยอะที่
อืม
แอค คิว กระเป๋อข้างๆ กระเป๋อข้างๆก็จะเป็นเนื้อสัมผัสในการรับความร้อน
ใช่ อ่า
บริเวณไหนที่มีความร้อนอยู่ที่กระเป๋อข้างๆมันก็จะเริ่มขาวขึ้นขาวขึ้น
อ่ามันก็ขาวเรื่อยตั้งแต่แอคคุมมาก็มาถึงคอม
เพราะว่ามันสูญเสียความร้อนบริเวณผิวมันก็จะขาว
อืม
เราก็จะเห็นเป็นน้ำแข็งเกาะนั่นเอง น้ำยาเยอะเกิน
แต่ว่าเยอะเกินไป
อืมอ่าจริงๆอาจจะบอกว่าน้ำยาในระบบอาจจะไม่เยอะก็ได้แต่มันไม่ระเหยขาที่คอยเย็นกลับมา
หรือว่ามันแต่แผงคอยร้อนมันตันหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้ล้างสกปรกประมาณเนี้ย
อ่ะไม่ไม่เกี่ยวกับคอยเย็นเกี่ยวกับคอยเอ้ยไม่เกี่ยวกับคอยร้อนเกี่ยวกับคอยเย็น
ไม่เกี่ยว ไม่คอยร้อน เย็นอย่างเดียวเลย
คอยเย็นอย่างเดียวกับเดินท่อไกลพอเดินท่อไกลปุ๊บน้ำยามันของเหลวมันมาใช่พอเราใส่น้ำยาเพิ่มชดเข้าไป
น้ำยาเพิ่มใช่ไหม อ๋อ
สุดท้ายมันมากองท่วม แอค คิว พอกองท่วม แอค คิว ปุ๊บนั่นแหละขาวมา
อ๋อมันก็เลยระเหยไม่หมด
ส่วนมากจะเป็นในพวกแพ็กเกจแอร์ที่เดินท่อไกลๆ
ไปมองเลย ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ เราก็ถามไงไม่เข้าใจก็ถามกันถามอาจารย์ก่อน
โอเค ต่อนะหน้านี้ต่อนะครับ อันนี้เป็นหน้าสรุปเนาะเนี่ยเวลาผมเนี่ยไอ้น้ำยาเหลวที่มันฉีดเข้ามามันจะท่วมตรงนี้ละและเลวร้ายที่สุดก็คือมันจะมากองรออยู่ที่นี่
มันจะเข้าคอมอย่างเดียวแล้วตอนนี้
มันจะเข้าคอมแล้วใน Air Wall Type มันจะมีกระเป๋อคล้ายๆคอมลูกเล็กๆอยู่ข้างๆตัวนั้นจะเอาแยกให้มันตกตะกอนอยู่ตรงนั้นแล้วยอมให้แก๊สเข้าแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวนี้มันไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะไปล้นที่
อ่า แอคคุม มันล้น
แอค คิว
อ๋อ
และสุดท้ายคอมก็จะดูดด้วย นะครับดูดของเหลวเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวลิ้นวาล์วแตกบ้างเดี๋ยวน้ำแข็งขึ้นบ้าง
อ๋อ
หัวคอมก็ไม่ร้อนสาเหตุเดียวกันกับเมื่อกี้นี้
น้ำยา แต่ว่าน้ำยาเยอะเกินไป
เป็นไปได้ว่าน้ำยาไม่ระเหยเรียกว่าน้ำยาไม่ระเหยดีกว่า
ไม่ระเหยด้วย
อาจจะไม่เยอะเกินไปก็ได้แค่น้ำยาไม่ระเหย เราไปดูเองว่ามันไม่ระเหยเพราะอะไร
บางทีมันตันตันเพราะไอ้คอยเย็นเราไม่ได้ล้าง
อืมใช่
เออ
ฉีดด้วยฉีด
ฉีดไหน
หรือ expansion valve เปิด open ร้อยเปอร์เซ็นต์
พัดลม
ใช่
ตลอดเวลาไม่
พัดลมฉีด
นั่นแหละ
ยอมหรี่
ฉีดฉีดน้อยไปเหรอ
อยู่ที่ไอ้พิชันวาล์วด้วย
อ่า ถ้า expansion valve เปิดตลอดเวลาไม่ยอมหรี่ให้
นะ เออใช่มันฉีดตลอดนะ
ใช่
ทั้งทั้งที่ห้องเย็นแล้วก็ยังเปิดเต็มที่เลยอ่า
ก็ยังไม่หยุด
มีผลด้วย
เออแสดงว่าแอปแกนเสีย
ใช่แล้ว โอเคอันนี้สรุปเอานะหน้านี้ไปแล้วนะครับ ต่อมาการควบแน่นไม่เพียงพอก็คือคอยร้อนเนี่ย